ปัญหาของน้องก็คือว่าน้องมี ฟันแท้ที่ขึ้นมาแล้วมันบิดผิดรูปอะค่ะ คุณแม่ก็เลยกังวลว่ามันจะมีผลต่อเนื่องในอนาคต ก็เลย search หาข้อมูลว่าการดัดฟันในเด็กเนี่ยจำเป็นหรือเปล่า แล้วก็ช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมที่สุดกับการจัดฟัน แล้วที่สำคัญก็คือคลินิกไหนที่ ไว้วางใจได้ในเรื่องของ คุณหมอที่เก่ง แล้วก็กระบวนการที่สะอาดปลอดภัย คุณแม่ก็ search หาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มาเจอที่ SmileBox Clinic ซึ่งคุณแม่ได้เข้าไปดูข้อมูลดูการเล่าให้ฟังของคุณหมอที่มาที่ไปของการจัดฟันในเด็ก แล้วก็ตัวอย่างที่ในคลิปได้ลงนะคะ แล้วก็ความรู้จากใน IG ของคุณหมอวิกด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดกับการจัดฟันของน้องค่ะ ก็ชัดเจนนะคะ แล้วก็
ชัดเจนครับ แล้วก็แก้ปัญหาได้ง่าย ไวครับ
มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บางคนอาจจะกังวลว่าน่าจะแพงหรือว่า น่าจะใช้ระยะยาวอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอได้ฟังแผนทั้งในเรื่องของการรักษาและในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็สบายใจแล้วก็คิดว่าเลือกทำที่นี่ค่ะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
ชอบไหมคะ
ชอบ
แล้วอะไรอีก อยากชวนมาจัดฟันที่นี่ไหม
ชวนมาอยากชวนเพื่อนที่ไม่กล้าจัดให้เดี๋ยวจัดเสร็จเป็นยังไงเรามารอดูติดตามกันนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ